สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ มาทำอะไรนะ ให้อาหารเต่าเหรอ เต่าเยอะเปล่า พร้อมหรือยัง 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 ไปเร็วไปเร็วไปดูเร็ว พาเพื่อนๆไปดูเต่ากันเร็ว ไปเลยไปเลย ไหน โอ้โห เยอะมากเลยไม้อาจจะสั้นไปนะเนี่ย ต้องดูไม้ของคุณแม่นี่ นี่ไม้ต้องเป็นยาวๆอย่างนี้ลูก เลยยืมแป๊บนึง
อันนี้แย่ปากเต่า
เออยืมแป๊บนึง <laughs> เอาแย่นะลูกแย่ดีๆนะปึ๊บกินเข้าไปแล้ว โอ้เยอะมากเลยเพื่อนๆ โอ้โหเยอะมากเลยท่านนี่
กินไหม
โอ้โห
มากิน
นี่นะเยอะมากเลย ตรงนี้อยู่ที่วัด พระนอนนะคะ ตรงเขาเรียกวัดอะไรนะคุณแม่
บางพลีใหญ่กลาง
วัดบางพลีใหญ่กลางอะค่ะ เพื่อนๆอย่างนี้แวะเข้ามาได้นะคะ มาให้อาหารเต่านะคะ เต่าอิ่มเราได้บุญด้วยนะเพื่อนๆแวะกันมาได้เลย นี่น้องซันนี่เริ่มมันแล้วสนุกแล้ว น้องเต่าชอบกินกล้วยนะคะ กล้วยกล้วย เราต้องเตรียมอาจจะต้องเตรียมไม้มาอย่างนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ยาวๆจะได้แหย่ถึงน้องเต่านะคะ ว้าวเต่าใหญ่ด้วยเพื่อนดูสิ โอ้โหคุณแม่ร้องไห้บ้างนะคุณแม่ร้องไห้บ้างนะ อ้าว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  เงียบว้าวขอแล้วนะก็มาขอกล้วยแล้วนะตอนนี้กำลังเติมกล้วยอยู่นะคะเดี๋ยวน้องซันนี่ก็จะป้อนไปเรื่อยๆนะคะนี่บรรยากาศดีด้วยนะคะไม่ร้อน สนุกไหมซันนี่สนุกไหม สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ เอาแล้วซันนี่ป้อนแล้วค่ะว้าวกินเข้าไปแล้วเต็มปากเต็มคำเลย เอาเรามีอาหารตัวใหม่มาแล้วนะคะผักบุ้งโอ้กินด้วยผักบุ้งกินด้วยค่ะเพื่อน งำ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  โอ้ มีนกมาเกาะหลังเต่านะคะเพื่อนๆนี่ <laughs> สบายเลยเกาะหลังเต่า
กัดใหญ่เลย
กิน
แต่ถ้าโยนให้ไม่ค่อยกินต้องใส่ไม้
ต้องใส่ไม้ต้องป้อนติดนิสัยไงต้องป้อน <laughs> อ้าวแย่ผักเลย งับงับ กินอร่อยเลยทีเนี้ยผักบุ้งอ่ะ
โอ้ยหนึ่งต้นแย่งกันหลายตัว
เออ
ไปเสียบไปเลย
เอาแล้วมาอีกอันหนึ่งแล้วเพื่อนๆมาอีกแล้ว ดูสิเจ้าเต่าจะกินไหมโอ้โอ้โหโอ้โห งำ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 เคี้ยวกันใหญ่เลยเอามะเขือนะคะเขาเรียกมะเขือเปราะใช่ไหมคุณป้า
ใช่ค่ะมะเขือเปราะ
เดี๋ยวเราเอามะเขือป้อนสิเต่าจะกินไหม ดูสิเต่ากินมะเขือไหม
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงค่ะ
ว้าวกินเย้เต่าเก่งมากเลยกินผักทุกชนิดเลยเต่าก็เลยแข็งแรงมีอายุยืนนานแน่เลยใช่ไหมเพราะว่าเต่ากินผักแน่เลย อันนั้นน้องๆก็อย่าลืมกินผักกันเยอะๆนะคะจะได้ตัวแข็งแรงอายุยืนนานเหมือนเจ้าเต่าพวกนี้นะ ต่อผักบุ้งต่อผักบุ้งต่อเลย นกก็กินผักบุ้งไหมนะ
น้องจะกินผักบุ้งไหม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แง่ม
เอาแล้ว โอ้กินใหญ่เลย
แม่ทำให้หน่อยแม่ทำให้หน่อย
ว้าว เต่าอยู่บนแพ ปีนขึ้นมาบนแพแล้วนะ
แม่แม่แม่
เมนูใหม่กล้วยผักบุ้งห่อกล้วยนะคะดูซิว่าเจ้าเต่าจะชอบไหม
โอ้ซันนี่
เอ้ย
อ๋อที่จะให้ตัวใหญ่เหรอลูกเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวนี้ละกันตัวนี้ละกัน โอ้โหโอมากาเสะเลยค่ะนะคะเป็นผักบุ้งห่อกล้วยนะคะ
Wow.
เดี๋ยวเราเสียบไม้กันแล้วนะคะเราไปดูกันเลย
เมนูใหม่ค่ะไปอันนี้เอา
ไปเลย โอเค อร่อยอร่อยเต็มปากเต็มนะคะรอบนี้เป็นบาร์บีคิวผักบุ้งกล้วยนะคะ โอเคผักบุ้งไปแล้ว มีเต่าแล้วก็ยังมีเป็ดด้วยนะ
ไม่ไป
เป็ดกาบกาบเป็ดกาบกาบ
โอปาโนยู โอ
ขนมปังเหรอ ดูซิเต่าจะกินขนมปังไหม โอ้ตอนนี้นกเหมือนนกจะมาแย่งขนมปังไปแล้วนะเนี่ย
มากันเลยมันเรืออะไร แต่ชอบเราต้องไปเอามาแล้ว
นกแย่งแล้วว่า โยนในน้ำมึงชี้
โอ้ยมามีหมดตลาดแล้วแน่เลยผักบุ้ง
โอ้
อ่ะคะเนี่ยไม่ได้
นี่ไงเต่ากินแล้ว แต่เหมือนนกจะแย่งกินเลยนะเนี่ย เอาแล้วขนมปังเสียบไม้
กินไหมเฮ้ยขนมปังไม่ค่อยกิน
ตรงนี้เหมือนเขาจะอิ่มหรือเปล่า ลองให้ตัวนี้สิตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ค่ะลูกที่เขามองหน้าอยู่เนี่ย นี่ตัวนี้กินเย้ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืม
กดเข้าไว้ให้ซันนี่ด้วยนะบ๊ายบาย